ตอนที่ 505 ไม่ทราบผลลัพธ์ หลังจากที่หงจุนกลายเป็นนักบุญโจเทียนฮวนยู่ทั่วโลกท้องฟ้าและท้องฟ้าก็ตกลงไปทุกที่ ในบางพื้นที่หลังคาทรงพุ่ม9วันจะลดลงและในบางพื้นที่ความร้อนจัดจะเย็นลงในฤดูใบไม้ร่วง และในฤดูหนาวที่รุนแรงบางแห่งก็จะอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิ บางครั้งสวรรค์และโลกก็รุนแรงตื่นเต้นและมีความสุขเหมือนเด็กและบางครั้งอากาศก็สงบสงบเหมือนคนแก่ ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าสภาพอากาศความมีชีวิตชีวาจิตวิญญาณของผู้คนหลายร้อยคนและดินแดนไร้พรมแดนเต็มไปด้วยนิมิตที่แตกต่างกันแม้ว่านิมิตจะแตกต่างออกไปแต่พวกเขาก็ส่งข้อความ ผู่เทียนถงชิง น้ำท่วมที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นของยุคของข้อมูลย้อนหลัง แต่ฮงจุนกลายเป็นนักบุญแต่แพร่กระจายทั้งหมดในเวลาอันสั้น หลังจากที่หงจุนกลายเป็นนักบุญสิ่งมีชีวิตทั้งหมดตลอดจนเทพเจ้าและปีศาจผู้ทรงพลังในถิ่นทุรกันดารต่างก็มองหาเส้นทางของเขา ตั้งแต่ปังกูมีประจักษ์พยานต่อนักบุญ100คน ใครบ้างจะไม่อยากปีนต้นไม้สูงตระหง่านเช่นนี้ ก่อนที่ฮองจุนจะลึกลับและฉุนเฉียว ตอนนี้เขาเป็นปราชญ์แล้วเขายืนอยู่บนยอดเขาและมองดูภูเขา แต่ดูเหมือนว่าหงจุนจะหายไปและดูเหมือนว่าหงฮวงผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีบุคคลเช่นหงจุน ไม่ว่าวิญญาณของคนหลายร้อยคนเทพเจ้าและปีศาจจำนวนเท่าใดที่ค้นหา เขาก็ไม่พบสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของเขา ในกาลอวกาศอันลึกลับนี้กาลอวกาศนี้แห้งแล้งยกเว้นโลกที่เปลือยเปล่าไม่มีสิ่งอื่นใดอีกชายชราคนหนึ่งหลับไปบนพื้นและหลับไป ฉันไม่รู้ว่าเมื่อใดที่ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ทำลายกำแพงแห่งเวลาและพื้นที่และปรากฏตัวโดยตรงในพื้นที่และเวลาลึกลับนี้ ชายหนุ่มคนนี้ยืนอยู่บนพื้นและเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของเขา นั่นคือคินมู ขณะที่คินมูเข้ามาชายชราดูเหมือนจะรับรู้อะไรบางอย่างและค่อยๆตื่นขึ้นมาเขาหาวยืดตัวอย่างเกียจคร้านและเดินเซไปจนถึงเท้าของเขา ชายชรามองไปที่คินมูและพูดว่านั่นคือคุณเพื่อนลัทธิเต๋าของคินมูเราอยู่ห่างไกลจากความสับสนวุ่นวายและเราจะได้พบกันเป็นครั้งแรกหลังจากที่ฉันเปิดใจ ใช่ ฉันไม่ได้เห็นมันมานับไม่ถ้วนมานับพันปีแล้ว ตอนนี้เพื่อนลัทธิเต๋ากลายเป็นนักบุญหุนหยวนแล้ว น่ายินดี คินมูกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ดิสอยู่ที่นี่ฉันกลัวที่จะไม่แสดงความยินดีกับฉัน ท้ายที่สุดแล้วสำหรับคุณและฉัน นักบุญหุนหยวนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ หากคุณและฉันอยู่ที่จุดสูงสุดนักบุญตัวน้อยทำไมเราถึงใส่ไว้ในดวงตา น้ำเสียงของฮองจุนดูไม่ระมัดระวังแต่เขาก็ใช้น้ำเสียงที่ยอดเยี่ยมได้ หากสิ่งมีชีวิตอื่นเห็นมันคงคิดว่าเขาเป็นคนแก่ที่บ้าคลั่งและโกรธและพูดจาบ้าไปแล้ว ใช่แล้วนักบุญเป็นเพียงมดที่ทรงพลังฉันมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับเพื่อนลัทธิเต๋าเพื่อดูศักดิ์ศรีของนักบุญที่เรียกว่าฮั่นหยวน ฉินมู่พยักหน้า คุณและฉันไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดในขณะนี้ การต่อสู้ดังกล่าวไม่มีความหมาย เขาถูกปล้นในเวลานับไม่ถ้วนและหลังจากที่คุณและฉันฝ่าฝืนข้อจำกัดและการปราบปราม ก็ไม่สายเกินไปที่จะต่อสู้ ฮองจุนพูดพร้อมกับโบกมือ ในเวลานี้หงจุนไม่ต้องการต่อสู้กับคินมูไม่ใช่ว่าเขากลัวคินมูเมื่อพวกเขามาถึงระดับนี้พวกเขาจะไม่กลัวหรือหวาดกลัวในช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่าอันวุ่นวาย พวกเขาลืมไปว่าอารมณ์คืออะไร คินมูยังคงมีสงครามจิตใจอธิบายว่าฮงจูนแม้ว่าคุณและฉันจะอยู่ในสภาพเดียวกัน แต่คุณและเส้นทางของฉันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ฉันไม่ใช่ผู้ชายในป่าแอร์และก็ไม่วุ่นวาย สุขภาพนี้น้ำท่วมความโกลาหลนี้ไม่ใช่บ้านเกิดของฉัน ในบ้านเกิดของฉันไม่มีนักบุญมีแต่บรรพบุรุษที่เทียบเคียงกับนักบุญ นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ฉันจะพูดอะไรได้การปล้นนับไม่ถ้วนการทำลายล้างนับไม่ถ้วนความขึ้นขึ้นลงลงชีวิตและความตายมานานมากฉันยังพบการมีอยู่ของดาโอโยมาก่อนปรากฏว่าดาโอโยไม่ใช่คนที่อยู่ในความสับสนวุ่นวาย เปิดเผย ดังสุภาษิตที่ว่ายิ่งยืนสูงยิ่งมองไกลยิ่งระดับอาณาจักรของบุคคลสูงขึ้นเท่าใด ขอบเขตอันไกลโพ้นและความเข้าใจของเขาก็จะกว้างขึ้นเท่านั้น ในสายตาของเทพเจ้าและเทพองค์อื่น หงฮวงนั้นไม่มีที่สิ้นสุดแต่ในสายตาของหงจุนอันที่จริงแล้วโลกของหงฮวงก็อยู่ชายขอบเช่นกัน สิ่งมีชีวิตอื่นๆเชื่อว่าความวุ่นวายเป็นสิ่งเดียวที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์และเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง ในความเป็นจริงฮงจุนเข้าใจว่ายังมีโลกและอารยธรรมอื่นนอกเหนือจากความสับสนวุ่นวาย เพียงแต่ฮองจุนไม่ได้ทิ้งความวุ่นวายและน้ำท่วมไว้ สิ่งที่เขาวางแผนไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นการคาดเดา ดาโอโยฉันไม่เคยเห็นนักบุญที่แท้จริงและฉันไม่เคยเห็นบรรพบุรุษมาก่อน เนื่องจากดาโอโยบอกว่าทั้งสองมีความเท่าเทียมกัน ฉันจึงอยากเห็นทักษะระดับสูงของลัทธิเต๋า ฮงจุนพูดช้าๆ ในตอนท้ายของเรื่องคิงมูและฮงจุนเผชิญหน้ากันและดวงตาของวอนฟ้าเทียนลุนคือดวงตาของสุพรีมเฮเวนลี่ดาวทั้งสองเริ่มต้นด้วยสายตาและเผชิญหน้ากับเทคนิครูม่านตา ดูเหมือนเรียบง่ายแต่มีหลากหลายวิธีคาดเดาไม่ได้และอันตราย ทั้งสองยืนอยู่ที่เดียวกันโดยไม่เคยขยับไปไหน แค่มองหน้ากันอย่างสงบคนอื่นไม่เข้าใจอย่างแน่นอนว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นเช่นนั้น แต่ทั้งสองคนก็ได้เริ่มการต่อสู้และการเผชิญหน้ากัน ดูเหมือนว่าจะผ่านช่วงเวลาของหยวนฮุยไปแล้ว และดูเหมือนว่าจะผ่านไปเพียงชั่วครู่เท่านั้น เวลาและสถานที่นี้เป็นเหมือนกระจกที่แตกและแตกสลายทันที ในเวลานี้เวลาและพื้นที่ถูกทำลายลงฮองจุนและฉินมู่มองหน้ากันอีกครั้ง และแต่ละคนก็ออกจากพื้นที่และเวลาเล็กๆนี้ส่วนกระบวนการและชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของผู้เล่นทั้งสองนั้นไม่มีใครรู้ บทที่ 506 ก่อนเทศนา หลังจากออกจากเวลาและสถานที่นี้แล้ว ฉินมู่ก็กลับสู่พื้นที่ปกติที่เกิดน้ำท่วม เมื่อเขากลับมาน้ำท่วมทวีปก็ผ่านไป 12,000 ปีฉันก็อยากมาเหมือนกันสนามรบระหว่างหงจุนและฉินมู่นั้นเป็นอวกาศลึกลับ ในเวลาและสถานที่นี้ความเร็วขององค์การไหลของเวลาแตกต่างจากขอบเขตหลักของทวีปที่ถูกน้ำท่วม 12,000 ปีผ่านไปเวลาผ่านไปเวลาก็เหมือนกับบทเพลงเรามีไว้สำหรับเทพเจ้าและปีศาจ นี่เป็นวันที่ต่อเนื่องกันรูปแบบของทวีปเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆอีกครั้ง น้ำท่วมครั้งแรกเป็นยุคที่มังกร ฟีนิกซ์และเผ่าคิรินยืนเคียงข้างกันและครองโลก ต่อมาจอมมารหลอดหลัวซุยได้แพร่กระจายเต๋าของปีศาจ ก่อให้เกิดปัญหาและพยายามขโมยโชคลาภของโลก แต่เมื่อ 12,000 ปีก่อนหลัวซุยเสียชีวิตด้วยน้ำมือของฮองจุน ชายในปีศาจสูญเสียเสายักษ์ของออปติมัสและสูญเสียความแข็งแกร่งของโอเวอร์ลอร์ดในการครองโลก ในถิ่นทุรกันดารอันกว้างใหญ่จริงๆแล้วมีความแตกต่างบางประการระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆตัวอย่างเช่นตระกูลเคออสเติบโตโดยเคออสประการที่2คือเผ่าพันธุ์โดยกำเนิดที่สวรรค์เลี้ยงดูมา ส่วนวันมะรืนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังไม่ปรากฏ ปัจจุบันมีกองกำลังหลัก2กองกำลังในทวีปป่าซึ่งครอบครองดินแดนอันไม่มีที่สิ้นสุด กองกำลังหลัก2ฝ่ายคือ WU และแคลนชาวอูนำโดยบรรพบุรุษและแม่มดทั้ง12คน บรรพบุรุษและแม่มดทั้ง 12 คนเป็นบรรพบุรุษของตระกูล WU ทั้งหมดและการดำรงอยู่ของตระกูลผู้ปกครอง เมื่อปังกูล้มลงกลายเป็นน้ำท่วม มีอากาศใส3แห่งและอากาศใส12แห่งระเบิดออกมาจากตัวเขา พลังฉีขุนทั้ง 12 ได้ดูดซับพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดของทวีปหงฮวง และมีประสบการณ์วิวัฒนาการมานับหมื่นปี และในที่สุดรัศมีเล็กๆก็ถือกำเนิดขึ้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตและสติปัญญา บรรพบุรุษทั้ง 12 คนมีจุดแข็งและความสามารถของตัวเอง และพวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการมีอยู่ของ Chaos Beast แต่กลุ่มปีศาจนั้นเป็นสัตว์พืชและแม้กระทั่งวัตถุที่ไม่มีชีวิตในโลก พวกเขามีประสบการณ์วิวัฒนาการหลายร้อยล้านปี มีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาด้วยความมีชีวิตชีวา หรือโอกาสอันยิ่งใหญ่บางอย่างและพวกเขาก็กลายเป็นคนฉลาดฝ่ายวิญญาณและกลายเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เรียกรวมกันว่าปีศาจ มีหัวหน้าเผ่าปีศาจเพียงสองคนคนหนึ่งชื่อตงหวงไท่อีและอีกคนคือตี้จุนทั้งสองได้รับพรซึ่งกันแอละกันและแต่ละคนก็เกิดมาพร้อมกับสมบัติทางธรรมชาติ ตงหวงไท่อีเกิดมาพร้อมกับเคออสเบลในอ้อมแขนของเขาและจักรพรรดิจุนก็ครอบครองสมบัติทางจิตวิญญาณโดยกำเนิดของเหอตู หลัวสู้ด้วยในยุคน้ำท่วมเทคนิคลับต่างๆและพลังเหนือธรรมชาติมีน้อยมาก เหล่าเทพและปีศาจต่อสู้เพื่อฝึกฝนอาณาจักร พวกเขาอาศัยสัญชาตญาณการต่อสู้ ดังนั้นความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของเทพเจ้าและปีศาจในอาณาจักรเดียวกันจึงไม่มากนัก ในเวลานี้มีสมบัติล้ำค่าซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง หนังสือเฮตูลูโอของจักรพรรดิจุนมีเครื่องจักรสวรรค์ 3,000 เครื่อง ด้วยหนังสือเล่มนี้สามารถนับโจเทียงซิงและเฮเง่กริดได้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิจุนอาจไม่แข็งแกร่งเท่ากับจักรพรรดิไทยี่ตะวันออก แต่ทุกอย่างถูกละทิ้งโดยสิ้นเชิง และเขารู้วิธีหลีกเลี่ยงความชั่วร้าย และมีสถานะสูงในทวีปป่า ความเคารพของกลุ่มปีศาจที่มีต่อเขายังคงอยู่เหนือจักรพรรดิไทอีตะวันออก ในเวลานี้พลังของชาว WU และชาวปีศาจเพิ่มขึ้นอย่างมากและมีหลายรูปแบบที่กลุ่มสัตว์ร้ายทั้ง3เผ่าครอบงำคนหลายร้อยคน อย่างไรก็ตามเผ่าพันธุ์อสูรที่ยิ่งใหญ่ทั้ง3เผ่าพันธุ์ของปีนั้นถูกแยกออกจากกัน และแต่ละเผ่าพันธุ์ก็ปกครอง1 ใน 3ของดินแดน แต่สถานการณ์ของชาวอูและชาวปีศาจในปัจจุบันแตกต่างกันมาก เพราะแม่มดและปีศาจอยู่ในสภาพผสมกัน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มปีศาจมากมายในดินแดนที่มีกลุ่มแม่มดจำนวนมาก ในทางกลับกันมีชาวมารีจำนวนมากในดินแดนที่ปีศาจเข้าครอบงำ อันตรายและความซับซ้อนของสถานการณ์ดังกล่าวมีมากกว่า 10 เท่าและซับซ้อนกว่า 100 เท่าในอดีตเมื่อเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายทั้ง3เข้ายึดครองแต่ละฝ่าย อย่างไรก็ตามในเวลานี้เผ่าพันธุ์ WU และเผ่าปีศาจมีความเท่าเทียมกัน และสถานการณ์ก็มีความซับซ้อนทั้งสองเผ่าต่างมีความขัดแย้งกันอย่างลับๆต่างมีชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เป็นของตัวเอง แต่สงครามที่แท้จริงระหว่างสองเผ่าพันธุ์ยังไม่แตกสลาย แต่ภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ สวรรค์และโลกหงหวงได้เปล่งเสียงดาวอันงดงามเสียงนี้เหมือนกับว่าอเวนิวกำลังพูดเบาๆในหูหลังจากฟังเสียงนี้สิ่งมีชีวิตจะสงบลงโดยไม่สมัครใจ เบนเชงฮงจูนหลังจากเจจีเทศนาในพระราชวังซิกเซโอฉันชื่นชมการศึกษาและชั้นเรียนมาโดยตลอดในทวีปถิ่นทุรกันดารไม่ว่าจะเกิดจากความโกลาหลเทพเจ้าหรือเทพเจ้าโดยกำเนิดหรือวิญญาณที่ได้รับมาคุณสามารถมาที่ซิกเซโอได้ราชวังจงฟังพระธรรมเทศนาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ วันนี้หงจุนเป็นนักบุญร้อยหยวนแล้วหยวนเซินถูกตรึงไว้ในศาลเจ้าเต๋าแห่งสวรรค์ซึ่งสามารถผลักดันให้เต้าเจ๋อเป็นปราชญ์เพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในป่านักบุญเหวยโหมของเขาไม่อาจคาดเดาได้ในถิ่นทุรกันดารในปัจจุบันเป็นเพียงการดำรงอยู่ของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว ดังนั้นการเทศนาของเขาแต่ดึงดูดความสนใจขององค์การดำรงอยู่ระดับสูงทั้งหมดในน้ำท่วมทั้งหมดนักบวชเทศนาว่าแรงดึงดูดนี้ไม่อาจวัดได้สำหรับเทพเจ้าและปีศาจ พระราชวังซิกเซโอคืออะไร เขาอยู่ที่ไหน สิ่งนี้กลายเป็นความสับสนเดียวกันในหัวใจของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จากทุกสาขาอาชีพ ทวีปอันกว้างใหญ่นั้นกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตเรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุด เทพเจ้าและเทวดาชั้นสูงบางพวกที่หมด3ชีวิตและ3ชีวิตไม่สามารถพบขอบน้ำท่วมได้ ฮองจุนพูด3คำของพระราชวังซิกเซโอไม่ได้บอกสถานที่เฉพาะนี่คือเทพเจ้าและปีศาจในโลก เทพเจ้าและปีศาจเหล่านี้สื่อสารและสื่อสารกัน ต้องการทราบที่ตั้งของพระราชวังซิกเซโอแต่เทพเจ้าและปีศาจเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่รู้ว่าซิกเซโอกงอยู่ที่ไหนแม้แต่ชื่อนี้ก็ได้ยินเป็นครั้งแรกด้วย ถิ่นทุรกันดารอันกว้างใหญ่ตอนนี้ใหญ่โตมากปล่อยให้เทพเจ้าเหล่านี้ไปหาพระราชวังซิกเซโอเหรอ อันที่จริงสิ่งนี้จงใจทำโดยฮองจุนท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นนักบุญร้อยหยวนแม้ว่าเขาจะเทศนาและเทศนาแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่แมวหรือสุนัขจะฟังได้ เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งเพียงพอหรือมีโชคเพียงพอที่จะพบซิกเซโอพาเลสเท่านั้นที่จะได้ยินคำเทศนาของเขาอย่างแท้จริง บทที่507พระราชวังซิกเซโออยู่ที่ไหน อย่างไรก็ตามฮองจุนไม่ได้จัดการประชุมเทศนาในทันที แต่เลือกยี่เจียจือหรือเจียจีอายุ 60 ปีแม้ว่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตในยุคหิวโหยจะยาวนานมาก แต่ 60 ปีก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นเช่นกัน เวลาเจียซีนี้มีไว้สำหรับเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่หงหวงในการค้นหาเวลากันชนสำหรับพระราชวังซิกเซโอ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จากทุกสาขาอาชีพ พลังเวทมนต์อันไร้ขอบเขตและพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขา นั่นคือการเคลื่อนย้ายภูเขาทั้ง3ลูก และภูเขาทั้ง4ลูกเป็นเพียงเรื่องของเวลาว่างเท่านั้น ในไม่ช้าเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็กระโดดออกมาจาก3อาณาจักรมานานแล้วไม่ใช่ใน4บรรทัด ความคิดของพวกเขามีอยู่ทั่วโลกและพวกเขาสามารถรับรู้ถึงลมและหญ้าที่เคลื่อนไปไกลนับแสนไมล์ในความคิดเดียว แต่ถึงแม้ว่าพลังเหนือธรรมชาติจะเหมือนกับพวกเขา พวกเขาก็ไม่สามารถหาที่ตั้งของพระราชวังซิกเซโฮได้ เทพเจ้าและปีศาจจำนวน100องค์ของเหล่าทวยเทพและเทพเจ้า บุคคลระดับเสมือนนักบุญเหล่านั้นล้วนถือกำเนิดและเดินไปรอบๆดินแดนป่าทุกคอนมีเป้าหมายเดียวเท่านั้นนั่นคือการค้นหาตำแหน่งของพระราชวังซิกเซโฮ บางคนบอกว่าพระราชวังซิกเซโฮควรยืนเหนือ9วันและยืนเคียงข้างกับโดมลอยฟ้าเพื่อที่จะเปิดเผยสถานะของหงจุนในฐานะนักบุญ จึงมีผู้เสมือนศักดิ์สิทธิ์ผู้มียันทิพย์เป็นนก เขากระพือปีก90,000 ไมล์ในทันที บิน8วัน8วันและในที่สุดก็ขึ้นไปถึงท้องฟ้าเหนือ9วัน นกกึ่งซานต้าเขาอยู่สูงเหนือโดมท้องฟ้าและมีลมลึกลับของซวนเล่ยอแอและลมหายใจแห่งความหายนะก็เข้ามาหาเขา แข็งแกร่งกว่าเขารุ่นของเผ่าปีศาจเสมือนศักดิ์สิทธิ์เหนือโดมท้องฟ้ายังอยู่ในสภาพที่น่าอับอายถูกโจมตีโดยปรากฏการณ์สวรรค์ต่างๆเขาต่อสู้กับร่างกายที่บาดเจ็บสาหัส เดินไปรอบๆโดมลอยฟ้าทรงกลมและไม่พบสิ่งก่อสร้างใดๆ เสมือนนักบุญไม่เต็มใจและทำอะไรไม่ถูกจึงกลับมายังแผ่นดินใหญ่อีกครั้ง ในการเดินทางไปยังโดมฟ้าครั้งนี้ เขาไม่เพียงแต่ล้มเหลวแต่ยังทำลายมานา800 ปีอีกด้วยต้องใช้เวลา800 ปีในการฟื้นฟูมนต์ที่ปฏิบัติกันทั้งกลางวันและกลางคืน บนท้องฟ้าไม่มีท้องฟ้าสีม่วงขาวนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วจากปากของนกกึ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ในเวลาเพียง3 เดือนคนบนผืนป่าทั้งหมดก็รู้เรื่องนี้ ไม่มีซิกเซโอในโดมท้องฟ้าและสิ่งมีชีวิตนับร้อยเทพเจ้าและปีศาจนับพันทั่วทวีปที่ไม่มีที่สิ้นสุดและกว้างใหญ่ไม่สามารถพบร่องรอยของพระราชวังซิกเซโอได้เลย จึงมีเทพและเทพชั้นหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในการคำนวณเทพโดยกำเนิดหลังเดินออกจากข่าวฟ้าไม่มีแผ่นดินใหญ่หายไป แม้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์จะเป็นแกนหลักของโลกหงหวงแต่ยังคงมีดินแดน4แห่งและ8ดินแดนนอกทวีป ในเวลานี้ผู้นำสูงสุดของเผ่ามังกรซูหลงตะโกนแขนของเขาและออกกฤษฎีการาชามังกรสีทะเลรับฟังคำสั่งและชนเผ่าทะเล 3,000 คนก็ส่งคำสั่ง เมื่อหมดท้องทะเลอันกว้างใหญ่แล้วคุณต้องรู้ว่าพระราชวังซิกเซโออยู่ที่ไหน ซูลองฮีเป็นหนึ่งในสัตว์ร้ายที่วุ่นวายในช่วงปีแรกๆของสงครามชนเผ่าเขามีพลังที่จะต่อสู้และต่อสู้ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าผ่านไปกี่พันปีแล้วเขาได้ก้าวไปสู่ระดับกึ่งนักบุญแล้วและความแข็งแกร่งของเขาอยู่ภายใต้ร้อยนักบุญและมีคู่ต่อสู้เพียงไม่กี่คน ยิ่งไปกว่านั้นโฟซียังเป็นที่ตั้งของสัตว์ทะเลมาโดยตลอดและชาวมังกรก็สั่งสอนชาวทะเลทั้งหมดในบรรดาทะเลทั้งสี่นั้นมีพลังบางอย่างในการกำหนดโลก ดังนั้นกฎหมายซูลองจึงผ่านไปน้ำในทะเลทั้งสี่ดูเหมือนจะถูกต้มและเผ่าพันธุ์แห่งทะเลกำลังมองหาพระราชวังซิกเซโอในตำนานนาทีละคน ไม่เพียงแต่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในทะเลทั้งสี่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงเทพเจ้าและปีศาจผู้กดขี่ที่สามารถหลีกเลี่ยงไฟและน้ำบนพื้นดินได้เข้าสู่ทะเลเพื่อค้นหาพระราชวังซิกเซโอ ทะเลอันกว้างใหญ่รกร้างในที่กว้างใหญ่เกาะต่างๆอัดแน่นดุจเม็ดทรายที่กระจายอยู่ในทะเล ตามแนวคิดเรื่องเวลาในป่า30 ปีเป็นหนึ่งเดียวในช่วงเวลาของขั้วโลกที่น่าสงสารไอทะเลทั้งสี่ดูเหมือนจะถูกพลิกกลับ3ครั้งโดยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ 3,000 แห่งและสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติบนพื้นดินแต่ยังคงไม่พบพระราชวังซิกเซโอ ซูลองซึ่งนั่งอยู่สูงบนเก้าอี้ของราชามังกรถอนหายใจแล้วพูดว่าภายในทะเลทั้งสี่มีสถานที่ที่มังกรบรรพบุรุษของฉันไม่สามารถหาได้จริงหรือว่าการคำนวณของชายคนนั้นผิดและพระราชวังซิกเซโอก็ไม่ใช่ในทะเลทั้งสี่เลยเหรอข้างในท่านหงจุนคุณเอาพระราชวังซิกเซโอไว้ที่ไหน ต่อมาผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณเขายืนยันว่าไม่มีพระราชวังซิกเซโอในโดมท้องฟ้าแผ่นดินใหญ่และทะเลทั้งสี่ดังนั้นมีเพียงดินแดนรกร้างและล้าหลังเช่นบาฮวงเท่านั้นคือพระราชวังซิกเซโอ แม้ว่าเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่องค์อื่นจะสงสัย แต่ส่วนใหญ่ก็เชื่อเช่นนั้นมีการค้นหาสถานที่อื่นทั้งหมดแล้ว และบาฮวงเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาน้อยจริงๆ หากคุณคิดในลักษณะที่ไม่สามารถเทศนาแบบเบาๆพระราชวังซิกเซโอก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในพื้นที่บาฮวง โลกที่รกร้างว่างเปล่าเป็นโลกที่แปลกประหลาดในสถานที่ทรงกลมท้องฟ้า โดมลอยฟ้าอยู่สูงเหนือพื้นดินและมีลักษณะกลมและโลกแตกต่างออกไป เขามีรูปทรงกล่องรวมถึงทวีปมหาสมุทรและขอบในแง่ขององค์การวางแนวดินแดนรกร้างทั้ง8นั้นตั้งอยู่ใน8ทิศทาง และเป็นขอบของทวีปรกร้างอันกว้างใหญ่ ดังนั้นเทพเจ้าและปีศาจในทวีปตอนกลางทะเลทั้งสี่และเกาะหลายร้อยล้านแห่งต่างก็เปิดพื้นที่รกร้างอันกว้างใหญ่ขึ้น ท้ายที่สุดแล้วมีถิ่นทุรกันดารอันยิ่งใหญ่8แห่ง และแต่ละแห่งมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่ในพระราชวังซิกเซโอ เผ่าพันธุ์ปีศาจ เผ่าวู เผ่าพันธุ์โดยธรรมชาติ เผ่าพันธุ์แห่งความโกลาหล อควาเรียม เผ่าพันธุ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ปีศาจชั้น2 ปีศาจชั้น1 กึ่งศักดิ์สิทธิ์ ยักษ์จากทุกสาขาอาชีพ แต่ละคนส่งกองทัพเหมือนนักขี่เหล็กไปยัง8คนป่าเถื่อนมุ่งหน้าไปข้างหน้าปีศาจผู้กล้าหาญและชอบทำสงคราม พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อพิชิตดินแดนรกร้างทั้ง8ด้วยเลือดและเลือด 20 ปีต่อมาเสมือนนักบุญเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในทุกด้านขี่เหล็กของพวกเขาได้พิชิตดินแดนรกร้างทั้ง8พวกเขามาถึงจุดสิ้นสุดของบาฮวงโดยมองไปที่เทียนจูทั้ง8และเห็นความว่างเปล่าด้านนอกหงฮวง แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่พบพระราชวังซิกเซโอ โดมฟ้าทวีปทะเลทั้ง4ถิ่นทุรกันดารทั้ง8โลกที่น่าสงสารหาไม่พบคุณอยู่ที่ไหนที่ซิกเซโอพาเลส บทที่508การประชุมข้ามเวลาและพื้นที่นับร้อยล้าน ต่อมาผู้เสมือนนักบุญทุกกลุ่มชาติพันธุ์ได้เดินทางไปสู่โลกใต้ดินที่เรียกว่าผี แต่7หรือ8ปีต่อมาเมื่อค้นหาพื้นดินก็ยังไม่มีร่องรอยของพระราชวังซิกเซโอ ตอนนี้ผ่านไป 48 ปีแล้วและ 60 ปีจากอีเจียซีผ่านไปเพียง 2 หรือ 3 ปีเท่านั้น สำหรับเทพเจ้าและปีศาจเหล่านี้ เวลา 2 หรือ 3 ปีแต่เพียงพริบตาเดียวถือเป็นช่วงเวลาสั้นมาก แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครพบที่ตั้งของพระราชวังซิกเซโอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหนไม่ต้องพูดถึงการฟังฮงจุนด้วยซ้ำในเวลานี้เด็กสาวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์พร้อมด้วยนกฟีนิกซ์มากมายมาที่ภูเขาไฟแห่งหนึ่งในเวลานี้ฟีนิกซ์ระดับ First Class และระดับอสูรเธอกระซิบกับเด็กสาว นายน้อยคุณบอกว่าการดำรงอยู่นั้นอาศัยอยู่ในภูเขาไฟนี้จริงๆเหรอใช่แล้วนายน้อยเราเป็นเทพเจ้าและเทพชั้นหนึ่งและภูเขาไฟอันเดสยาว800ล้านไมล์เหล่านี้เป็นอาณาเขตของตระกูลฟีนิกซ์ของเราหากมีที่อยู่อาศัยที่ยอดเยี่ยมครอบครัวฟีนิกซ์ของเราไม่ควรรู้บุคคลนั้นสามารถหาสถานที่นั้นได้จริงหรือคุณต้องรู้ว่าผู้เสมือนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดไม่สามารถหาสถานที่นั้นได้ นกฟีนิกซ์หลายตัวที่อยู่ใกล้หญิงสาวคนนั้นทวีตและถามต่อไปความไม่เชื่อและความสงสัยต่างๆถูกเปิดเผยในคำพูดของพวกเขา ตามอำเภอใจคุณไม่กล้าเชื่อคำพูดของเบนชาโอซุนเหรอบอกคุณว่าคุณไม่เคารพพี่ชายของฉันนั่นคือฉันไม่เคารพเบนชาโอซุนฉันคิดถึงคุณในฐานะผู้กระทำผิดคนแรกและคุณจะถูกลงโทษด้วยชาย30คนการลงโทษฉันต้องลงโทษมันหญิงสาวดูเหมือนเด็กสาวเธอพูดด้วยอาการเย็นในปากยกเว้นความหนาวเย็นในรูม่านตาของฟีนิกซ์อายมันเป็นความตั้งใจที่จะฆ่า ในเวลานั้นนกฟีนิกซ์ดูเย็นชาเป็นเรื่องยากสำหรับทหารที่ไม่ได้ใช้งานที่จะทำร้ายสัตว์ร้ายตามธรรมชาติของฟีนิกซ์ไม้เท้าที่มีโทษนั้นแตกต่างกัน ตราบใดที่มันไม่เกินระดับ First Class และอสูรใน1วัน จะถึงระดับกึ่งศักดิ์สิทธิ์และการลงโทษด้วยไม้เท้าจะได้รับบาดเจ็บ1ครั้ง แม้ว่ามันจะแข็งแกร่งพอๆกับสัตว์ร้ายแต่การลงโทษด้วยไม้นั้นอยู่ที่ 30 และจำเป็นต้องเปิดเนื้อและทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในไม่ช้าเด็กสาวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ เธอยืนอยู่บนยอดภูเขาไฟทันใดนั้นดวงตาของเธอก็เปล่งประกายด้วยแสงสีขาวดำ ดูเหมือนปกปิดหยินหยางของโลกแต่ด้วยหยินหยางทั้งสี่เส้นสังเกตทุกอย่าง เธอยังคงหมุนตัวอยู่ที่เดิมเธอมีดวงตาที่สวยงามคู่หนึ่งตั้งแต่คาดหวังจนถึงผิดหวังแล้วก็เศร้าสิ้นหวังที่สุดในเศร้าที่สุด พี่ชายพี่มู่ฉันชื่อหัวเง่อคุณอยู่ไหนที่ไหน ฉันไม่รู้ว่ากี่พันปีหัวเง่อคิดถึงคุณมากกฎหมายกบฏยินหยางของหัวเง่อได้เข้าสู่ห้องแม้ว่าข้าจะเป็นเทพและปีศาจชั้นหนึ่งก็เปรียบได้กับเสมือนนักบุญ หญิงสาวที่ดูคล้ายมนุษย์เธอคือหัวเง่อหลังจากประสบบัพติศมานับหมื่นปี เธอเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่และไม่ใช่เด็กหญิงตัวเล็กๆในปีนั้นฟีนิกซ์ของเธอแข็งแกร่งกว่าร่างมนุษย์ของเธอมาก แต่หลายปีที่ผ่านมาหัวเง่อยังคงรักษารูปร่างของมนุษย์ของเธอไว้เกือบทั้งวันทั้งคืน โดยคงรูปลักษณ์ของเด็กผู้หญิงเอาไว้ ไม่ใช่ว่าเธอกลัวการเติบโตหรือโต แต่เธอต้องการเก็บความประทับใจของคิงมูไว้ตลอดไปเธอรอคอยที่จะได้พบกับคิงมูอีกครั้งเมื่อเธอพบกันอีกครั้งฉินมู่จะให้เธอรู้จักเธอทันทีและจำน้องสาวของเธอได้ เพื่อเธอฉันยอมรักษาหน้าไว้หลายร้อยล้านปีสำหรับคุณฉันละทิ้งร่างของเทพเจ้าและสัตว์ร้ายเหมือนมนุษย์ ที่ไหนสักแห่งที่อยู่ห่างจากหลายร้อยล้านไมล์คิงมูรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงเขาเปิดตาของว่านฟ้าเทียนหลุนทันที ดวงตาของว่านฟ้าเทียนหลุนอยู่ในอันดับหนึ่งในบรรดาความลึกลับของลูกศิษย์นับพันคน เราเป็นดวงตาสวรรค์สูงสุดของฮงจุน และเขาต้องเศร้าโศกต่อหน้าเขา อยู่ในอันดับที่สองเวลาและพื้นที่ต่อหน้าต่อตาคู่นี้ไร้ความหมายเป็นแค่เรื่องตลกแม้ว่าคิงมูจะอยู่ห่างไกลแต่ภูเขาไฟก็ถูกคั่นด้วยเวลาและพื้นที่หลายร้อยล้านไมล์แต่เขามองดูมันได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาและพื้นที่อันไม่มีที่สิ้นสุดของผืนน้ำและภูเขานับพันฉินมู่มองเห็นรูปลักษณ์ที่เหมือนหญิงสาวของหวงเอ๋อจริงๆในที่สุดใบหน้าของคิงมูก็เพิ่มร่องรอยของความผันผวนในขณะนี้เขามีอารมณ์ไม่เหมือนการดำรงอยู่ที่ไม่มีตัวตนอีกต่อไป หวงเอ๋อเจ้าเด็กโง่ทำไมเป็นเช่นนี้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นร่างของสัตว์ร้ายแต่มันคงรูปลักษณ์ของมนุษย์ไว้แอละมันจะไม่เปลี่ยนใบหน้าของมันเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีฉันเข้าใจความตั้งใจของคุณแต่มันคุ้มจริงๆเหรอ เขาถอนหายใจด้วยอารมณ์3จุดคิงมูมองดูรูปร่างหน้าตาของหัวเง่อที่อยู่ตรงหน้าเขาและไม่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเมื่อหลายปีก่อนแต่อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปมากอดีตหัวเง่อด้วยความบริสุทธิ์และไร้เดียงสาของเด็กสาวตอนนี้เธอเต็มกำลังและเธอมีทัศนคติที่ทรงพลัง ฉันไม่ต้องการคุณและฉันเกี่ยวข้องมากเกินไปท้ายที่สุดการดำรงอยู่ของฉันเป็นสิ่งต้องห้ามในโลกป่าผู้คนและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฉันจะถูกสวรรค์และโลกประณามให้ฉันช่วยคุณอีกครั้งฉินมู่กล่าวขณะมองไปที่หวงเอ๋อซึ่งลอยอยู่บนภูเขาไฟนอกเวลาและอวกาศนับแสนไมล์ ในเวลานี้หลังจากเวลาและพื้นที่หลายร้อยล้านคิงมูกระซิบกับหวนเจ้อประโยคนี้ผ่านเข้าไปในหูของหวงเอ๋อเช่นเดียวกับสายลมในฤดูใบไม้ผลิแม้จะหวานยิ่งกว่าคู่รักที่กระซิบข้างหูเบาๆเป็นเวลานานที่หวงเอ้อมีความสุขมากดังนั้นเธอจึงตื่นเต้นผิวของเธอซับซ้อนหัวใจของเธอพลุ่งพล่านและการแสดงออกของเธอเพียงอย่างเดียวก็เปลี่ยนไปมากถึง17หรือ80ชนิดในท้ายที่สุดดวงตาของเธอยังคงแน่วแน่ยกเว้น3จุด เธอตะโกนใส่ภูเขาไฟ พี่ชายขิ้นงูหวนเจ้อต้องฝึกฝนวิธีกบฏยินหยางให้อยู่ในระดับที่น่าพอใจเราจะได้พบคุณอีกครั้ง ตอนที่509 33 บนท้องฟ้า ไปกันเถอะ หัวเง่อกระซิบกับนกฟีนิกซ์ที่อยู่ข้างๆเธอ นกฟีนิกซ์ตัวอื่นๆมองไปที่หัวเง่อด้วยวิธีที่น่าสงสัยด้วยสายตาที่งุนงงและตั้งคำถาม มีไม่กี่คนมาที่นี่พวกเขาแค่มากับหัวเง่อเพื่อค้นหาสิ่งนั้นไม่ใช่หรือ ตอนนี้ฉันไม่ได้เห็นร่างสักหน่อย เกิดอะไรขึ้น หวนเจ้อถอนหายใจเล็กน้อย ฉันได้ยินเสียงวิญญาณของพี่งูถ้าเขาไม่อยากเห็นคุณแบบนี้เขาคงไม่สามารถมองเห็นได้ในบริเวณใกล้เคียง ในทางกลับกันถ้าเขาต้องการเห็นมัน หลายร้อยล้านครั้งคุณจะได้เห็นมันและฉันก็รู้แล้วว่าสถานที่นั้นอยู่ที่ไหน เมื่อนกฟีนิกซ์หลายตัวได้ยินคำพูดสองสามคำจากสถานที่นั้น พวกเขาก็ตัวสั่นไปหมดสำหรับน้ำท่วมในวันนี้ที่ตั้งของสถานที่นั้นกลายเป็นที่ไล่ล่าและโหยหาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นเรื่องน่าขันที่ผู้คนที่แข็งแกร่งพอๆกับผู้เสมือนศักดิ์สิทธิ์ของทุกเผ่าพันธุ์ทีละคนทั่วโลกด้วยมานาไม่จำกัดไม่ได้พบสถานที่นี้มาเป็นเวลา 48 ปีแล้ว ในเวลานี้นกฟีนิกซ์ถามโดยไม่รู้ตัว นายน้อยมันอยู่ที่ไหนในวังซิกเซียว การดำรงอยู่รู้จริงๆหรือไม่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวนเจ้อพูดพร้อมกับถอนหายใจยาว อีก 33 วันมันไม่ผิดแม้ว่าท่านฮงจุนจะผิดแต่น้องชายของฉันก็ไม่ผิด ในไม่ช้าหวนเจ้อก็ส่งข่าวของพระราชวังซิกเซียวกลับไปยังตระกูลฟีนิกซ์หัวหน้าฟีนิกซ์แห่งตระกูลฟีนิกซ์เดินข่าวออกไป ดังนั้นในช่วงเวลาสั้นๆครึ่งเดือนมหาอำนาจเสมือนศักดิ์สิทธิ์ในป่าต่างก็รู้ข่าวของพระราชวังซิกเซียว แต่ในเวลานี้คนส่วนใหญ่กลับสงสัยและไม่เชื่อด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้วข่าวที่ว่าซิกเซลพาเลสอยู่ที่นั่นมากกว่าหนึ่งครั้งปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นที่มีความเชี่ยวชาญในการคำนวณการคำนวณของพระเจ้าและเทพเจ้าอันทรงเกียรติพวกเขาทั้งหมดล้วนมีข่าวผิด ขึ้นสู่ท้องฟ้าลงสู่ท้องฟ้าสีครามท่องเที่ยวทั่วโลกเยี่ยมชมถิ่นทุรกันดารทั้ง 8 แห่งตลอด 48 ปีที่ผ่านมาข่าวสารและการสำรวจนำมาซึ่งความสูญเสียและสิ้นหวัง แต่สิ่งที่ออกมาในครั้งนี้คือเจ้าฟีนิกซ์ซึ่งเป็นสัตว์แห่งความโกลาหล ความแข็งแกร่งของลอร์ดฮวงอยู่ในอันดับต้นๆของเสมือนนักบุญและเธอเป็นตัวละครที่ยืนยันทุกอย่างและไม่พูดอะไรเลย หากตัวละครดังกล่าวไม่แน่นอนเขาจะไม่พูดเรื่องไร้สาระอย่างแน่นอน ในโลกแห่งท้องฟ้าและท้องฟ้าไม่เพียงแต่ทวีปที่กว้างใหญ่เท่านั้น แต่ยังแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด โดมท้องฟ้ายังกว้างใหญ่และกว้างใหญ่อีกด้วย ในสายตาของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งดินแดนแห้งแล้งและพระศาสดาศักดิ์สิทธิ์ โดมท้องฟ้ามี 33 ชั้น สวรรค์ 33 เป็นตัวแทนของขอบเขตโดมท้องฟ้าทั้งหมด เสมือนนักบุญจากตระกูลนกก่อนหน้านี้ก็สำรวจตลอด 33 วันเช่นกัน ส่วนพื้นที่นอก 33 วันเขาไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ดังนั้นสัตว์ในตำนานที่วุ่นวายเทพเจ้าและปีศาจโดยกำเนิดสิ่งมีชีวิตหลายร้อยชนิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ 3,000 แห่งเผ่าปีศาจและเผ่าแม่มดและอื่นๆผู้แข็งแกร่งเสมือนผู้แข็งแกร่งจากทุกเผ่าพันธุ์ได้เริ่มต้นการเดินทางบนถนนแห่งสวรรค์ คุณต้องรู้ว่ากึ่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลนกก่อนที่จะสำรวจสกายโดมทั้งหมดได้รับบาดเจ็บและสูญเสียมานาไป 800 ปีถ้าฉันไม่มีทักษะการฝึกฝนหรือความแข็งแกร่งแบบเสมือนคุณนอกเหนือจากการเดินทาง 33 วันนี้ฉันก็แค่ตายไป ทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาเทพเจ้าและปีศาจมากมายก็อดไม่ได้ที่จะโศกเศร้า แม้ว่าเทพเจ้าและเทพเจ้าจะถึงจุดสูงสุด พวกเขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะไป 33 วัน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาไม่มีโอกาสเทศนากับฮองจุน คุณควรรู้ว่าหงจุนเป็นนักบุญร้อยคนเพียงคนเดียวในหงฮวงในยุคนี้ จุดแข็งของเขาคือจุดแรกและสิ่งที่เขาเรียนรู้จากขอบฟ้านั้นยังห่างไกลจากเสมือนนักบุญนี้บอเหนือสิ่งอื่นใดเขาเข้าใจความลึกลับของคำเทศนา สำหรับผู้ชายที่แข็งแกร่งกึ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกเผ่าพันธุ์ การฝึกฝนของพวกเขาได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว แม้จะเป็นแบบสุดโต่งก็ตามหากคุณต้องการก้าวข้ามจุดสูงสุดและทำลายจุดสุดยอด มีเพียงเส้นทางสู่การเป็นร้อยนักบุญเท่านั้นที่สามารถทำได้ แต่การชำระให้บริสุทธิ์นั้นยากเกินไปเทียบเท่ากับการเดินทวนฟ้า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครนอกจากฮองจุนที่พยายามพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ แต่ 78% ของคนเสมือนนักบุญไม่สามารถหาวิธีเทศนาได้ เสมือนนักบุญเหล่านี้ยังโชคดีอยู่ บรรดานักบวชเสมือนผู้โชคดีที่พบคำเทศนานั้นล้วนตายไประหว่างทางเทศนา พวกเขาทั้งหมดถูกทำลายวิญญาณของพวกเขากระจัดกระจายและถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และฮองจุนในฐานะคนแรกที่ได้กินปู ประสบการณ์และวิธีการเทศนาของเขาเป็นที่ต้องการของเสมือนนักบุญทุกคน สำหรับผู้ที่ยืนอยู่ตรงจุดที่น้ำท่วม การชำระล้างเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาแสวงหา กึ่งนักบุญเกือบทั้งหมดในทวีปหงฮวงหลั่งไหลออกจากรังและตรงไปที่สกายโดม และจากไปใน 33 วันแม้ว่าพวกเขาจะไม่แน่ใจว่าพระราชวังซิกเซลอยู่ห่างออกไปเพียง 33 วัน แต่ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยใดก็ตามชายกึ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ยังคงเล่นเลือดไก่ทีละคน ตรงไปเหนือโดมฟ้า ในพื้นที่ของภูเขาไฟอันเดสแม่และลูกสาวหลักสองคนหวงจูและหวงเงอนั่งอยู่ในห้องโถงที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ ห้องโถงนี้เต็มไปด้วยไฟนิพพานอันเดสที่ร้อนแรงที่สุดระหว่างสวรรค์และโลก ไฟนี้เป็นหนึ่งในสวรรค์และโลกและฟีนิกซ์ธรรมดาที่เกิดจากไฟนั้นยากที่จะต้านทาน เทพและปีศาจอื่นๆเห็นแต่การล่าถอยหรือตายภายใต้เปลวเพลิง ท่านหวงพูดด้วยท่าทางที่ซับซ้อน หัวเงอคุณไม่ได้วางแผนที่จะไปกับฉันเป็นเวลา 33 วันจริงๆ และฟังเทศของฮงจูนเชงจูนนี่เป็นโอกาสที่ดีและฉันพลาดความสำนึกผิดของฉัน ฉันเชื่อในพี่ชายของฉันพี่ชายบอกฉันว่ากฎกบฏหยินหยางจะต้องแข็งแกร่งที่สุดและดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องฟังเทศของฮงจุนด้วยซ้ำ แต่ฉันสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ด้วยสีแห่งการบูชาและความปรารถนาดี ลูกสาวโง่เขลาตอนนี้หงฮวงมีเพียงหงจุนเท่านั้นที่เป็นนักบุญร้อยหยวน เขาแข็งแกร่งที่สุดคุณบอกว่าฉินมู่นั้นคาดเดาไม่ได้จริงๆแต่เขาไม่ใช่ร้อยหยวนไม่ใช่นักบุญศักดิ์สิทธิ์ท่านฮวงถอนหายใจเล็กน้อย